ตัด
ยาวนี่เนาะ แม่นธรรมดานี่เนาะ
30 เมตรเนาะ
มันตัดสายไฟเลยเหรอ
32
มาถึงทำงานต่อเลย
โอ้ พอไงล่ะบัดนี้
หนังหมา ดูเล่นกับเพื่อนอยู่เว้ย ไอ้หนังหมา
ทำกันด้วย
สองท่อนนี่เนาะ เอาไปเลย อันนั้นเลย
ตัด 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 ขึ้นไป เดี๋ยว เดี๋ยว
จับมันเลยมันละ จับ
เย็นเย็น
เอาสายไฟ
ตัด
เอาไปดิ ตัดล็อกหัวมัน
มันเป็นสูงกว่าที่นี่ โอ้ย มันเลย ข้างละบ่ดิ
มันพออย่างเดียว มันไกล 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 มีทางเดียว ดึงก็เลยนะ
ดึงมันก็ล่มไปทั้งคนไป
จะเอาสั่งใส่หลังนั่นนะ
วางไงมันล่ะตัวนี้ เอา เรามาสวดด้วยกันนี่
พุ่น พุ่น
ไป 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 นี่ นี่ เห็นบ่ ทั้งหมดเลยเฮ้ย
จับสลิง เอา
เอา เอาไป เอาไป
เกะกะ
ไหวแล้ว อุ้ย
มา
เอาอันนี้ ว่าฝันหมอลำเลย
เดี๋ยวมันเหมือนกันนี่
เออ มันเหมือนเหรอ
เป็นเสียง
มันเหมือน
เดี๋ยว
โอ้
หาได้อยู่ หาแน่นดีอยู่
จะ ไอ้นั่น สมมติรุด
นี่เด้
นี่ นี่ เห็นบ่ มันเกิดคนลอยอยู่นี่
เห็นบ่
เห็นนั่นแหละ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ตัด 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 ตัด
เอาว่าสันนิษฐานจริงพุ่น เอาฮู้เลยว่ะ หมอเน็ต หมอเน็ตไอ้ อัดน้ำ อัดน้ำใส่คอคัก คันฮุด
เอา
คันแม่นว่ารุดทั้งเทิงนี่มันสิเห็นได้ยินเสียงจากจาก
มันสิจากแล้วเนี่ย มันเปียกเลยเนี่ย
ถ้ารุดทางใต้นี่
ลึก
มันเปียกเด้อเด้
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ดูดิ
มันเลย เออ ได้ ได้
นี่นะ
เออ
นี่นะ
โอ้ย ไปสั่งเหล้ามาได้บ่นี้เด้อ เมื่อยปานนี้
บ่ได้ไปใส่แล้วผม
นะ บ่ไป
ต้องถึงแล้วมือไม่ไป
ไป
เดี๋ยวมันก็ไปทำงานวะ
ห่วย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 
งานปล่อยทุกคน
บ่เป็นหยัง
มันมีน้ำเลยนี่เอาลงยังไง
นี่เอาเอียงไปนี่สิว่านี่สัญญา
พิง
เออนี่
พิง
โอ้มันลงอยู่หรอกน้ำออกอยู่
เห็นไหม
ยังแล้วมันอันนั้น
งามเลยเนาะ
เขาว่าอยู่มันรถไปว่ามัน รถใต้น้ำว่ะ แล้วปกครองเด้อ
ซัมเมิสหลุด
ปกครองท่อ PVC เด้อ
เขาว่ามันหลุดมาแต่ไหนคนว่ามันตายเขาบ่เสียเขาว่า
เออ
ผู้เดียว หมดละ
ผ่าน
มันรุดมันบ่ได้เป็นหยังมันรุด
เอาลงเอาลง
เอาลงตรงไหนเลย
นี่นี่นี่เขาวางลงนี่นี่นี่เอาลงก่อนเอา
อ๋อ
เดี๋ยว
อันนี้จ้า